สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเก๊กกา Channel นะคะมาก็จะมารีวิวสแน็คแจ็ครสใหม่นะคะ อันนี้เป็นรสสเต็กนะคะ
สเต็กไก่หรือเปล่า
สเต็กไก่นะคะ
อ๋อ
อันนี
รสอะไรคะ
้ เอ่อ
หอยอะไร
หอยเชลล์ spicy นะคะอันนี้
โอ้โห
น้องกัดเอาให้ให้เจเจชิมนะคะ เดี๋ยวน้องกัดจะมาชิมรสนี้เลยค่ะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
โอเค อ่ะแกะเลยค่ะ
น้องกัดยังระบายสีไม่เสร็จเลยค่ะ
อ่ะแกะเลยค่ะ แกะตัดมาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ แกะมาเลยนะคะ หืมกลิ่นหอมมากเลยค่ะ แต่เป็นสีเขียวนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
อะไรชิมสิมาม่าชิมบ้างสิ
อ้า
ไหนให้มาม่าชิมชิ้นหนึ่ง
ว อืมอร่อยไหม
อือหือสเต็กสเต็กไก่ อืมอืมอืมอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ
น้องกัดฟันโยกน้องกัดกินข้าวมันไม่ได้
อืมหนูก็เคี้ยวอีกข้างสิ ฟันโยกใช่ไหม อืม ฟันโยกฟันล่างข้างหน้า อืม อร่อยไหมคะ
รสชาติเหมือน รสต้มยำอืม
เหมือนรสต้มยำ สเต็กไก่
ได้รสชาติเหมือนอะไร
จิ้มแจ่ว เขาบอกว่ารสรสสเต็กไก่อะไรนะ ซอสจิ้มแจ่วนะคะ อืม เออ อร่อย แซ่บดีแซ่บค่ะ แซ่บนะคะ ต้องไปหาซื้อที่ไหนคะเนี่ย มาม่าซื้อที่ไหนมา
น่า
โลตัสค่ะ
ป๊าป๊าซื้อ
อันนี้มาม่าเป็นคนซื้อมาค่ะเมื่อวาน มาม่าได้มาสองรสนี้นะคะ ที่โลตัสอาจจะขายดี เพราะมีคนไปซื้อของกินกันเยอะ
รวมกับเราด้วย
ขนมใช่ใช่มาม่าได้มาสองรสเนี้ย อือฮึอร่อยดี มันรสชาติมันมันมันเผ็ดเผ็ด อร่อยเนาะ ใช้ได้เลย ไปหาซื้อกันนะคะอ่ะบอก
นี่ค่ะ
บอกเพื่อนๆที่จะไปหาซื้อชิมกันนะคะอร่อยนะคะ
เจ๊เจ๊ลงมาแล้วค่ะ
อ๋อ อันนี้รสหอยเชลล์ให้ใครให้เจเจเหรอ
เจ๊เจ๊
อ๋อ ให้เจเจ
เดี๋ยวเจ๊เจ๊ลงมาเจ๊เจ๊จะกิน
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปหาซื้อกินกันนะ
เดี๋ยว
ใช่ไหมอ่ะบอกเพื่อนๆก่อน
ค่ะ เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปหาซื้อกินกันนะคะ ซื้อได้ที่โลตัสและเซเว่นนะคะ
อร่อย เซเว่น อร่อย อร่อยมากเลยใช่ไหม เผ็ดไหม เผ็ดด้วยเหรอ
สำหรับน้องกัดเผ็ดนิดนึง
อ๋อ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเพื่อนเพื่อนน้องกัดขอกินต่อนะคะกินไหมคะเออ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเกกา Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย